เราจะมาตำแซลมอนกินนะคะ นี่ เป็นแซลมอนแบบนี้นะคะ เราจะมาหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะเอาไปตำกับส้มตำนะคะ นี่นะคะหมิวตำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นลั่นตุนะ ไม่ใช่ส้มตำนะคะ เป็นลั่นตุนะ ที่หมิวไปเก็บในป่า เนี่ยหมิวจะเอามาตำกับแซลมอนเนาะอันนี้มันสุกแล้วนะคะ แบบรมควันเนาะนี่เอาไปตำกับส้มตำไม่ต้องใช้มีดก็ได้อะฉีกฉีกเอานะนี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีพามากินตำแซลมอนนะคะ นี่ อุ้ย น้ำเรา มีผักผักชีลาวนะคะ น้ำส้มตำเพิ่งซักเองอ่ะ มาค่ะ มากินกันดีกว่า อันนี้ล่ามตุ่นะ เอามาตำส้มตำ นี่ แซลมอน ครบได้เลยเนาะกินไหมฝรั่ง
Uh,
หืม
no. กินกาแฟแล้วก็ คอนยัก
ฮะ
ใช่ไหม
ครับหมู
Hmm, that's sound.
เอาเหล้ามาเปิดนะคะต้องกินวันละเป๊ก มันเป็นเหล้าเนี่ยกลืนง่ายกว่าพวกวิสกี้อะไรเงี้ยกินกับกาแฟอ่ะ แล้วก็พวกเขาเรียกอะไรอ่ะ ชาพวกอะไรเงี้ย คืออร่อยมาก ดูมีการมาเทให้บิวนะ เอานิดหน่อยพอ
Make
อืม เอามาทำไมเอามานู่น
Någonting någonting om
ไอตึกการ
Ja.
อืม
Minä tykkään.
อืม เมื่อไทยมิน มีนายวน อร่อยมาก โมเดิร์นโฮปของคเนียเด้อ ส้มตำลั่นตุนะ ส้มตำปลอมแล้วกันเนาะ มันก็คล้ายๆเลยเนี่ยมันก็อร่อยนะถ้ารู้จักตำแบบ ใส่เครื่องเยอะๆนะคะไม่ว่า กินไปกรึบกรึบ ใส่พริกกี่เม็ดไม่รู้ว่าใส่แบบเป็นกำอะใส่ลงไปก็ตำเลย เสียงดังอย่าว่ากันนะ ส้มตำแซลมอนอืม คล้ายๆคล้ายๆมะละกอจริงๆนะ เหลือเยอะเลย คือหมิวอะอยากทำ อะไรสักอย่างเหมือนธุรกิจส่วนตัวแต่หมิวยังไม่รู้ว่าหมิวจะทำอะไรดีนะคะ แฟนบอกว่าเธอคิด คิดเลยนะว่าเธออยากทำอะไรอย่างเงี้ยหมิวก็ไม่รู้ว่าหมิวอยากทำอะไรนะถ้าใครมีไอเดียดีๆคอมเมนต์บอกได้นะคะ คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแน่ หรือว่าทำแบบขายของหรือว่าอะไรเงี้ยตอนนี้หมิวคิดไม่ออกนะว่าหมิวจะทำอะไรคิดไม่นอนคิดหลายเดือนแล้วนะ
You have your corn, tomatoes, vegetables all together in one food.
โอเค
That's good. It's meaty, it's tart, it's peppery. That's almost like the sauce on there.
วันนี้มิวก็ไปเดินดูรองเท้านะเหมือนแบบ ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยนะว่า เออเผื่อ มิวจะลองโพสต์ดูนะคะเผื่อมีใครสนใจรองเท้าเนาะ อืม น้ำหอมก็เยอะดีนะน้ำหอมที่เนี่ย แต่ไม่รู้จะขายอะไร <laughs> คิดไม่ออก เผ็ด
On a slice of white bread is certainly divine. Sitting among family and friends at tables next to his grandfather made while working at the local quarry was a true blessing. This is amazing. Henry, great job with the skin too, brother. Like the hog, the pluck hash started off in expert hands too. This stuff is just peppery and awesome. When the organs are that fresh, they just add so many different flavors to the hash. It's just gorgeous. Barbecue has always been a communal experience, and
แซลมอนอร่อยมาก เพื่อนเขาว่าอาทิตย์หน้าแซลมอนจะมาอีกนะคะหมิวบอกว่าถ้าเอาหัวปลามาให้อีกหมิวไม่เอาแล้วนะอันเก่ายังกินไม่หมดเลย
humble contribution. I got this skin the other night from my friends Mo and Joe. They call it junk juice. What do you think, Henry? Junk juice good. It's my barbecue. That is how barbecue happens. I have everything together. All the sauces, skin, pork, pluck hash, traditional hash, bread that's just mopped up everything. If I've made the mixture right, this is the bite of the day. Could be a bite of the year.
Now you
Delicious. Mm. In the American South, the version of barbecue
กรอบมาก
the size of the rubber is gospel, to be revered as a point of history and identity, politics, and belonging. It's the penultimate cultural totem.
หรือว่าหนูไม่เคยกินทูน่าเลยนะ ว่าจะลองซื้อมากินอ่ะ
Is a connection
น่าอร่อยดีนะ
to roots that continues to resonate with each new generation.
ทูน่า
So just remember, the next time you see the barbecue trail,
อืม
if it looks good, eat it.
เผ็ด หมดแล้ว เป็นซีโร่โค้กนะเนี่ย ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้มิวด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย